เดี๋ยวฮะ
น้องผู้หญิงเล่นนะมันเนี่ย
อ่า
เล่นมันจัง
ผมว่าผมว่าไปประมาณเล่นดีกว่าดีก็สิบเดิมๆ อาร์ ซี โฟร์ นะ
เบาลมได้เบาลมเบาลมนี่ นี่นี่ นี่ไหนโว้นี่นี่นี่ตรงนี้ โอ้โห คุยกันเองก็ไม่คุยแล้ว
นี้แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อพงพงพัฒน์ครับ
พงพัฒน์นะครับ
ครับภูมิครับ
อาภูมินะครับครับ
ครับสวัสดีครับปีชาครับ
ปีชานะครับแล้วก็ภูครับฮะ ภูภูภูโอเคเอาแค่นี้ก่อนอันนี้ก็ คือ ชาวกำแพงแสนเนี่ยกลุ่มกำแพงแสนเนี่ยก็จะมีมีชื่อมีขึ้นชื่อเรื่องเรื่องความโหดนะครับเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไม เขาเขาก็คือผมนี่แหละ คือผมแล้วก็คนอื่นๆที่อยู่ในวงการเนี่ยก็ ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมทำไมกลุ่มนี้แบบว่าเล่นกันโหดไม่กลัวพัง อ่าฮะอันนี้ถามตรงนี้ก่อนเลยครับ
โอ้รถของเล่นนี่พังเรื่องปกติ
อ๋อฮะ
เอาสนุกดีกว่าเล่นสนุกสนุกดีกว่า
พังก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ซื้อใหม่ ได้พี่
เพราะว่าผมก็ก็ก็ ก็เล่น อาร์ ซี กันมานานนะครับแต่ว่าก็คนอื่นหรือกลุ่มอื่นเนี่ย โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเล่นกันแบบว่า ถนอมรถ หรือว่า หรือว่า อาจจะโหดนะแต่ว่าก็ยังไม่เคย ยังไม่เคย มีใครโหดเท่ากลุ่มนี้ครับ ก็เลยเขาอยากจะรู้ว่าผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเวลาเล่นกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะ หนึ่งก็คือเล่นแบบว่าไม่กลัวพัง พังซื้อใหม่เพราะว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าสมรรถสมรรถนะ
ใช่ครับ
ของอะไรแต่ละแต่ละแบบเนี่ยเป็น
ใช่อันไหนทนไม่อันไหนทนไม่ไม่ทนก็ว่าไปตามนั้น
อันนี้วันนี้เอาอะไรมาเล่น
อันนี้ บี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ทนทนจริงของของบูม
ฮะ
ตั้งแต่ซื้อไปประมาณสี่เดือนยังไม่พังเลย
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นชุดไฟฟิวชั่น
ฮะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ข้างในอาจจะไม่สวย
ฮะ
เน้นเล่นได้
อันนี้เปิดเผยใช่ป่ะ
เดินเถยได้ครับไม่ใช่ปัญหา เนี่ยชุดไฟเป็นฟิวชั่นครับรกๆหน่อย
ฟิวชั่นครับ
แต่เล่นเล่นได้แน่นอน
ฮะ แล้วก็
ครับดีซีก็ไม่ค่อย servo torque ครับ
Servo Torque เนี่ยเดี๋ยวเล่าความเป็นมาเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นเนี่ยก็จะจะติดเรื่อง servo ก็คือเขาก็จะใช้ใช้ใช้แบรนด์ซาวอกกันเป็นปกตินะ
อ่า ใช่ส่วนใหญ่เป็นซาวอก
แต่ว่าอ่าแต่ว่ากลุ่มกำแพงแสนเนี่ยใช้ torque เนี่ย
ใช่ครับมันเป็นของ buggy ครับมันไม่ใช่ของสเกล
อ่า
เป็นของ buggy มันจะแรงกว่าแรงกว่าแล้วก็ torque มันเยอะกว่า มันแรงดึงมันสามสิบสองกิโลอ่ะปล่อยเจ็ดปล่อยได้ถึง
ฮะ
แปดจุดสี่ โวลต์ ใช่ครับแล้วก็ความเร็วมัน ศูนย์จุดศูนย์แปด
ครับ
กว่าๆเลย
ฮะ
ถือว่าเร็วครับแล้วดึงหนักๆเลย ใช่
แล้วก่อนก่อนที่จะมาเล่นสเกลนี่เราใช้เราเล่นอะไรกันมา
buggy ครับ buggy เป็นเครื่องยนต์มาก่อนเป็น
อ๋อ buggy
buggy รถพวกน้ำมัน
อ่า
ใช่ครับก็ใช้นี่นะครับ
ก็ใช้ servo ตัวนี้ด้วย
ใช้สองตัวคันหนึ่งสองตัว
อ๋อ
ดึงคันเร่งอันหนึ่งดึงเลี้ยวอันหนึ่ง
อ่า
ก็ตั้งแต่ใช้มายังไม่พังเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
เออ
ก็เลยยกมาใส่สเกลด้วย
อ่า
ใช่
แล้วแล้วตัวนี้เนี่ยราคาประมาณกี่บาทแล้วถ้าเกิดเสียมันจะมี มีที่ซ่อมหรืออะไรแบบไหนยังไง
อ่าราคาตอนนี้จะมาสองพัน
สองพันห้า
ประมาณไม่เกินสองพันห้าตัวหนึ่งเสียก็ส่งเคลมได้ครับแต่มันมีมันมีค่าส่งไปไต้หวัน
อ่า อ่า ครับ อ่าฮะ
มันเป็น servo ของไต้หวัน
ไต้หวัน
ใช่ครับ ค่าส่งก็เจ็ดเป็นร้อยเคลมตัวใหม่ไม่ต้องซ่อม
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือ กันน้ำ
กันน้ำครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด
อ่า
ใช่กันน้ำลึก
พีหกเจ็ด
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านี้ที่เล่นเล่น buggy มาก็ใช้
ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้เลย
เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าคุ้นเคยกับ servo อันนี้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ครับ
กลุ่มนี้นี่ไม่ใช่ไม่มีใครใช้ตาหวัน
เล่นทุกคันทุกใส่ในคันนุ่นทุกนุ่นทุกคันเลยเนี่ยใช่เลยครับทุกทุกคันใส่
ใช้นี้หมดเลย นี่ก็หอก หมดเลยนะครับหมดเลย
torque หมดเลย
แล้วก็มอเตอร์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยใช้มอเตอร์อะไรกันนะ
เมื่อก่อนก็หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
นี่เข้า
อ่าก็คือใช้ speed หนึ่งศูนย์แปด
แล้วก็พวก ใช่ครับมอเตอร์น่ะบล็อกสตาร์
กลับมาเหรอ
homemade
อ่า
มันกลับมาเลย
ผ่านมาหมดแล้ว axle มันถึงเวลามันก็พังตามอายุไข
อ่า
ลงน้ำก็ดับลึกๆอ่ะถ้าลงน้ำใสไม่ดับถ้าลงน้ำโคลนอะดับ
อ่า
ผมก็เลยมาลองซื้อเนี่ยมาใช้ดูอ่าพอใช้เออติดใจมันเป็นเซนอะไรพวกไงเซนเซอร์มันจะทดกำลังให้เองอัตโนมัติ
ฟิวชั่นดู ก็เป็น brushless ด้วย
เป็น brushless ด้วยครับใช่ก็กำลังก็พันแปดร้อย เค วี ก็ถือว่าเหลือๆสำหรับพวกอย่างเงี้ย
อ่า อืมครับ
ใช่แต่ข้อดีคือมันเงียบและมันไม่เปลืองพื้นที่
ครับ
ลูกเดียวเลย speed ในตัว
อ๋อลูกเดียวก็ speed ก็จะอยู่ในมอเตอร์
ใช่ครับ
ฮะ
และราคามันก็พอรับได้ไม่แพงมาก ใช่ก็มีตัวนี้เป็นฟิวชั่นแล้วก็มีพวก เอส ดับเบิลยู โฟร์ กับ แมมบ้าไมโครก็เล่นได้เหมือนกัน
ไมโคร
อย่างคันว่าแมมบ้าไมโครหมดเลย คือตรงนู้นใช่ครับ
เมมบ้านนี่ก็แพงนะ
แต่ฝั่งฝั่งนี้ฟิวชั่นหมดเลย
ก็ประมาณสามพันกว่าบาท สามพัน แล้วก็มอเตอร์ก็เลือกเอาเลยพี่จะเอาเอา runner รุ่นไหนอะไรเงี้ย inrunner เป็น brushless เหมือนกัน
อื ม ฮะฮะ
ทนเหมือนกันกันน้ำอยู่แล้วครับ ดีว่าลงน้ำไม่ดับกำลังมันเยอะ ใช่
อันนี้ก็ใช้ servo ข้างในด้วยไหมครับ
อันนี้เป็น winch ครับ
servo เออ winch เออ winch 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 บูมอ่าฮะ
winch boom ของพี่เอแหละซื้อพี่เอไป แล้วก็ใส่เป็นเฟืองซิ่งข้างใน
ฮะ
เร็วปี๊ดเลย
อ๋อก็คือเวลาดึงดึงเข้าหรือดึงออกฮะเร็ว
เปิดเปิดดิ
ข้างเข้าออกเลยพี่เร็วเดี๋ยวจะดาให้ดู
ใส่เฟืองแต่งไปแล้ว
ฮะ
สั่งเฟืองแต่งบูมมาใส่
เปิดผมเปิดเปิดรถดิ
อืม
เนี่ย
อันนี้คือออกตอนออก
ออก มันกดฟรีได้ครับแต่มันติดข้างใน
อ๋อฮะ
อันนี้เข้า
ฮะ อืม
กำลังมันดี
ถือว่า ถือว่าเร็วมากสามสิบโล
อ่าอ๋อสามสิบโล
ใช่ เหลือๆเลย แล้วมันปลดปลดฟรีตรงนี้ได้ไง
อ่า
กดตอนนี้มันมันติดเกียร์
อ๋อกดเวลาดึงใช่ไหมฮะ
อ่ามันติดมันติดเกียร์ใส่คิดไปหน่อย
แล้วคันนี้ทำไมดูใหม่ๆจังเลยครับปกติ
คันนี้
กำแพงแสนนี่ไม่ค่อยมีรถแบบว่าใหม่ๆ
คันนี้รถทำไว้โชว์ครับยังไม่เล่นเลย
อ๋อ
แต่ชุดไฟก็เหมือนกัน
อ๋อ
ฟิวชั่นเหมือนกัน
ฟิวชั่นเหมือนกันเทอร์โบ
รถ
torque เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้เทอร์โบเป็น บี ที เอ็ม
อ๋อ วี ดี เอ็ม
เพราะรถคันนี้ไม่เล่นรถโชว์
อ๋อ
<laughs> ทำไปจอดโชว์เฉย
แล้วถ้าเกิดรถ รถเล่นโหดๆก็จะจัด torque มา
ใช่ครับ body เป็นอย่างนี้รถ test เป็น body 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 รถเล่นเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่คือเล่น
อันนี้ body โชว์
เออ
<laughs> ถลอกหมดแล้ว ใช่ครับ พวกหนูก็ฟิวฟิวชั่นเบสนะครับฟิวชั่นทุกคันเลยถ่ายเลยหมดทุกคันเลยฟิวชั่นหมดเลย
นี่รถรถของภูมินี่มีอะไรบ้างครับ
ผม
มี บี ไอ เอ็กซ์ ครับแลนแล้วก็ เกตคิปเปอร์
ฮะ
อันนี้ของน้องชาย
อืม
ฟิวชั่นหมด
ภูมิกับน้องนี่ใครเล่นโหดกันอ่ะ
ไอ้นู่นน่าจะน่าจะพอกันหมดเลย
อ๋อเหรอ
ห้าพอกัน
แก๊งนี้โหดหมดเลยแต่ใช้ฟิวชั่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ฟิวชั่นเหมือนกันคันนู้นก็ฟิวชั่น
ฟิวชั่นหมด torque
คันนี้ก็ฟิวชั่น
มันก็ฟิวชั่นหมดเลย torque เหมือนกันทุกคัน
อืมฮะ หมดเลยนะครับ
คันนู้นก็ใช่
คันนี้ก็ใช่เอาพูดถึง
ครับพี่
แก๊งนี้นี่มีแต่ฟิวชั่นกับ
ครับ ใช่ครับ
เทอร์โบ torque นะครับ
ใช่ครับ ไปละทำไมไปกลับมาคอมเอ็มอ่ะ
อันนี้เป็น torque ตัว เอ่อ Black Edition ครับ
อืมกลับเย็นๆก็ได้สี่โมงกลับแล้ว
ยังไม่มีขายเขาให้มาทดลอง น่าจะขายปีนี้
อ๋อ มันต่างกับแบบเดิมไง
เอ่อแรงกว่าครับ แรงตัวนี้แรงกว่า
ใช่แรงกว่า
แรงกว่าตัวนี้
เป็นตัวโปรโปรอะไรนะโปรโปรไทยยังไม่ยังยังไม่ขาย
เป็น prototype ครับ ยังไม่ยังไม่ขาย บริษัท
ไต้หวันส่งมาให้ลอง
ไต้หวันส่งมาให้ลอง
อ๋อส่งมาถูกที่ถูกคนถูกคนเลยนะ
ใช่เขาเขาให้เอามาให้ลองว่า ให้มันลองให้มันพังแต่มันยังไม่พัง
อ๋อ
ตั้งแต่งานแข่งกับแมงแสน
อ่า
ลองใส่อยู่ยังยังใช้ได้อยู่
แล้วเห็นต่อไปแบบกำแพงแสนเนี่ยจัดนี่จะจัดแบบแนวไหนนะครับ
ก็
นี่
ที่เราจะจัด
คนทำสนามนี่คนทำสนาม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เจิดพี่เจิด
พี่เจิด
พี่เจิด
คนทำสนามคนทำสนาม
นี่ประธานประธานประธาน
เออเห็นเห็น
ประธานประธาน
ประธานกำแพงแสน
เห็นเขาบอกว่ากำแพงแสนจะจัดจัดแบบแนวใหม่ใช่ไหมสเกลแนวใหม่เป็นแบบ
หลายคู่หลายคู่
อ่าต้องถามอ่า
อ้าวว่า
โยนไปโยนมา
ต้องถามคนเล่นใช่ไหม
ว่าจะ ว่าจะจัดหลายคู่เป็นเหมือน Off-Road Trophy
อ๋อที่ปล่อยพร้อมกัน
ใช่แต่ก็ ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่าเออนี่สนุกดีนะ
จะเป็น scale scale ซิ่งเลย
ใช่
อ่า
แต่สนามทำยากเหมือน
โอ open open รถ
กัน
อ่า
สนามทำยาก
อืมเพราะมันต้องมันต้องเท่ากันเป๊ะเนาะ
แต่ขอขอ ขอให้รถเป็นคัสซีอย่างเดียว แต่ต้องมีคัสซีไม่ให้ buggy
อ๋อ
เป็นสเกลที่มีคัสซีแต่ open หมดเลย open
อ่าเดี๋ยวกติกติกาเดี๋ยวเรามาว่าอีกที
ใช่ครับยังยังไม่ได้ทำอะไรกำลังลองลอง
ใช่ครับ
นี่เป็นความคิดดูก่อน
ดูอยู่ ใช่
ใช่ครับ
อันนี้คือเจ้าของสนามกำแพงแสนนะ
ใช่ครับเจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่
ของพื้นที่
อ๋อเจ้าของพื้นที่
เจ้าของ
ไม่แต่
เหรอ
พื้นที่เลย
วันนี้ก็มาเยือนนี่นี่ก็เมื่อยกันเลยนะ
ใช่ครับ พวกนี้ก็เป็นพวกไอ้นี่พี่ไอ้แมมบ้าไมไมโคร
อ่า
อ่าที่ผมบอก
เอ๊ะแมมอย่างแมมบ้าเนี่ยมันจะมี
พี่ย้ายถอดหน่อย
ข้อดีข้อเสียไง
มันเปลี่ยนมอเตอร์ได้ครับ
มันเปลี่ยนมอเตอร์ได้ครับ
อ๋อ
เลือกกำลังมอเตอร์ได้
เค วี
แมมบ้านี่ก็คือ
เลย
speed
ใช่ speed แมมบ้า
speed แมมบ้าพวกคาเทลเนี่ยครับแมมบ้า
แคทเทล
เป็น brushless เหมือนกัน
อันนี้เป็นไมโคร
สามสาย
ความสาย
อืม
มอเตอร์ก็เลือกเลยจะเอามอเตอร์อะไร
อันนี้ก็ใช่
นี่ครับ ไมโครหมดเลย
ไอ้พวกนี้เวลาเซตนี่ต้องใช้อะไรเซตครับใช้คอมพิวเตอร์เซตหรือว่าการ์ด
มี ใช่ใช้คอมก็ได้ คอมก็ได้ผ่านบลูทูธก็ได้
อ่า
เน้นเน้นทนน้ำครับ
โอ้นี่มีนี้ด้วยนี่คืออะไร
สายพานแล้วครับ เป็นเกียร์สายพาน
เป็นเกียร์สายพาน
มันจะเร็วกว่าเกียร์ pinion ธรรมดาและเงียบกว่า
เงียบด้วย
โอ้โหนี่มัน
เงียบแล้วเร็ว
ยอดเลยอ่ะอันนี้คือมันมามากับรถเหรือ
ไม่ครับทำสั่งสั่งแยกมาลาด้า
ใส่ ลาซาด้าครับ
อ๋อเหรอ
สั่งแยกมา
แล้วกูเปิดเปิดเกียร์เปิดคันโน้นเนี่ย
พวกเกียร์เอสซี เอ็กซ์ อะครับ
เกียร์นี้ก็สายพาน
ใช่ มอเตอร์ก็เลือกเลยจะเอาเท่าไหร่กำลังมีตั้งแต่หลักร้อย เค วี ยันสองพันกว่าสามพัน
ฮะ
อืม
ตามชอบ
อ่า
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างสองพันกับสามพันอะไรเงี้ยมันมันต่างกันไงครับ
ถ้ายิ่งเค
ความเร็ว
วี น้อยมันยิ่ง torque เยอะแต่มันจะช้า
มันช้า
แต่กำลังรอบต้นมันจะเยอะ
อ่าฮะ
มันจะไม่ค่อยหน่วงไม่ค่อยกระตุกถ้า เค วี เยอะมันจะเริ่มต้นต้นจะกระตุกกระตุกกระตุกหน่อย
อ๋อก็จะกระชากดีสุด
อ่าแต่ถ้าไปปลายมันเร็ว
แล้วความเนียนนะครับ
ใช่ ความเนียน เค วี น้อยเนียนกว่าอยู่แล้วครับ
เควีน้อยเกินกว่า
อ๋อเคยีน้อย
ใช่พันนิดๆพันสองพันสามพันสี่อะไรเงี้ยกำลังเนียน
ประมาณ สัก พันกว่าถึงสักสองพันสองประมาณนี้กำลังดี
ใช่ครับ เกินพันสี่แล้วก็เล่นไม่เนียนละจะไปเล่นเน้นเร็วละ
อืม
ใช่
ถึงสองพันสองครับกำลังดี
อ๋อสองพันสองกำลังดี
มีเซอร์พาร์ทมันทำตัวใหม่มาเป็น
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้ไม่ได้เอามา
กล่องพี่ไม่ได้มาคุณ
ไม่ได้เอามา
เอาในรถไม่ได้มา
มันมันจะเป็นตัว crawler เลยครับ เป็นแกนสามจุด
ใช่ สามมิลของสเกลเลย
สามมิลของสเกลเลย อันนี้จะเป็นแกนห้ามิลต้องมาเจีย
ต้องมาเจีย ต้องมาเจียแกนอีกที
แต่มันถูกอันนี้มันลูกพันไม่กี่ร้อย
แต่มาถูกเจ็ดแปดร้อย
อันนั้นลูกพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
มันมีตั้งแต่พันแปดห้าสิบถึงสองพันสองห้าสิบเลย ของเซอร์พาร์ท
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มเนี้ยก็จะรู้จักแบบว่าอะไรเยอะมากเลยเพราะว่า
เล่นหลายอย่างครับ
ไม่มีปัญหาเรื่อง
ก็น่า
นี่เขาเล่นเครื่องบินมาก่อนนี่เขาเครื่องบินอ่าผมเล่น
เรื่องการซื้อ อ๋อฮะ
buggy ไง
แล้วเป็นไงครับเครื่องบิน
ก็ยังเล่นอยู่ครับ
อ๋อเหรอ เครื่องบินตกตกทีก็เสียตังค์นะ
เต็มบ้านเลย
เสียตังค์ครับ
ใช่
เล่นมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โห
เรื่องชุดไฟก็แปลงกันเอาอยากได้อะไรก็จับยัดๆกันไป
แปลง ยำกันไป
ลองมาเรื่อยๆ
น่าจะจบที่ฟิวชั่นกับเนี่ยเหรอครับแคทเทล
อย่างพวกพวกซามสายพวกคัสเทลพวกแมมบ้า ก็ขึ้นอยู่ว่า
ไม
พอใจเท่าไหร่
ไมโครก็ได้ เอ ดับเบิลยู โฟร์ ก็ได้
อ่าใช่
อืมอ๋อยูโฟ
ก็ได้ครับมันขึ้นอยู่ว่าเราใช้ยังไงเพราะว่าแต่ละตัวมันก็คุณภาพมันต่างกัน
อืม
ใช่อย่างไมโครเงี้ยมันปล่อยไฟน้อยแต่มันได้เจ็ดพวกเจ็ดอย่างไงเจ็ดจุดสี่โวลต์แต่กำลังแอมมันน้อย ถ้ามีไฟพ่วงมีอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมันไม่ไหวมันตัด
มันจะไม่ไหวจะตัด
ใช่ถ้าพวก เอส ดับเบิลยู โฟร์ กำลังไฟมันเยอะต่อไฟพ่วงได้แต่มันปล่อย ซี ซี ปล่อย servo แค่หกโวลต์ ใช่
ต้องต่อ บีซีแยก
ต่อบีซีแยกเพื่อจะปล่อย เจ็ดจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าเป็นแมมบ้า X เลยอย่างเงี้ยตัวใหญ่อ่ะ มันก็ปล่อยยัน แปดจุดสี่ โวลต์เลยแต่แพง
แต่แพง
มันก็ หกเจ็ดพัน ตัวหนึ่ง
อ๋อแล้วพวกเนี้ยของแพงๆเนี่ยมันจำเป็นขนาดไหนสำหรับการเล่นสเกล
มันก็จำเป็นบางอย่างนะ
จำบากบางอย่าง
บางอย่าง
อยู่ที่คนเล่นครับ
อยู่ที่คนเล่นอีก อย่างชุดไฟอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็น่าจะต้องลงทุนชุดไฟ servo ยาง
อืม
ใช่
แล้วก็พวกเฟืองเพลาอะไรพวกเนี้ย
แต่ถ้าเป็นพวกมอเตอร์สองสายพี่เจเขามีไหมอ่ะสองสายที่เป็นอุดอะไรอุดหัวเพื่อไปให้น้ำเข้า
มันจะดี ของใส่อุตุ
อ่าครับ modify เอาน้ำจะไม่เข้ามันจะลงน้ำมันจะไม่ไม่ไม่ดับ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
แฟตสูตรเหมือนกันแต่เล่นได้
อ่า โอ้โห
อุด
โอ้โหนี่พันเลยนะ
ใช่ครับไม่ให้น้ำเข้า ลงน้ำก็ไม่ดับ มัน
วันนี้คือเขาเรียกอะไร เอเทคโนโลยีของการเล่นเครื่องบินกับอันนี้อันนี้อันนี้หมูกว่าเยอะเลยพี่
หมูไปเยอะกว่าครับเยอะกว่าครับ
ใช่ป่ะ โอ้ยเครื่องบินนี่แบบว่ามันต้องเป๊ะๆเลยนะ
เป๊ะทุกอย่างครับ
ใช่
คันนู้นก็อุดอันนู้นก็สองสาย
ทำนู้นก็อุดมันก็ต้องต้องสายเหมือนกัน
อืมสองสายเหมือนกัน
แล้วแต่คนชอบครับมันอ่า พวกนี้ชุดไฟแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างบ้าพลังก็ต้องไปนู่นเลยแมมบ้าเอ็กอะไรเงี้ย
แต่ ใช่
อ๋อ
เล่นยันหกเซลล์อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
รับหกเซลล์เลยผมผมเล่นอยู่ก็สี่เซลล์
อันนี้หกเซลล์มันมันมีประโยชน์ยังไง
แรงครับ
มันแรง
กระโดดยกล้อเลยออกตัว
แต่มันต้องใช้พวก
อ๋อคือแบบ
แต่ อ่า
F F C X
กระชาก
ได้อะแต่แต่พวกเผาอะไรเงี้ยต้องต้องดีอะไม่งั้น
ถึงจะเอาอยู่ ไม่งั้นไม่งั้น
อ๋อ
ไม่ไหว
กระจายหมด
ไม่งั้นไม่งั้นก็เผาก็พัง
ใช่ ถ้าเนียนๆกันเนี่ยพวกนี้ก็เหลือครับแมมบ้าเอ็กเนี่ยแต่มันข้อเสียคือมันต้องต่อ บี ซี หน่อย
อ่า
มันกำลังมันน้อยใช่ครับแต่เล่นได้สบายๆไม่มีการตัดไม่ร้อนด้วย
แต่ แต่ถ้า แต่จะเอาทนทนเลยผมว่าฟิวชั่นทน
ใช่ฟิวชั่นใน
เออ
ลองแล้วน่าจะปีนะพี่นะที่ซื้อพี่เอไป
ทนจริง
ฮะ
อ่ายังไม่พังลูกเลย
ประมาณปียังไม่พังแต่ลุงสิบ
ใช่
ถือว่า
เนี่ยสิบกว่าลูกในกล่อง
ราคาคุ้มคุ้มราคา
เนี่ยเนี่ยกล้องนะ เนี่ย
ไม่ยาก
ฟิวชั่นดังนั้นเนี่ยเปิดดูดามีเต็มเลยนะ
ฟิวชั่น
นี่หกลูกแล้ว
ฟิวชั่นหมดเลย
เนี่ยแล้วนู่นนี่กล้องอ่ะ
ถ้ากำแพงแสนเล่นผ่านนี่ก็แปลว่าแปลว่าผ่านเหรอครับ
ทนดิ
ทนครับ แต่ข้อดีของพวกนี้คือมันยกย้ายคันได้อะซื้อตัวเดียวก็ได้ผมมีห้าคันเล่นทีละคันอยู่แล้วพี่ก็ยกเสียบมอเตอร์ทิ้งไว้ก็ยก
ฟิวชั่นทน
speed เยอะยาวๆเอา
ซื้อมอเตอร์รอ speed มันยกย้ายได้ประหยัด
ใช่มันคุ้มไงตัวเดียวถ้าพวกนี้มันต้องมันย้ายยาก
มันทอดมันทอดเยอะ
มันถอดเยอะ
อ๋อถ้าฟิวชั่นเนี่ยย้ายยาก
ใช่มันต้องถอดเกียร์ถอดอ่าหมดเลยไงพวกนี้ถอดแค่สายสายสามเส้นยกเสียบเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คุ้มมันจะคุ้มกว่า
ใช้ซื้อตัวเดียวก็ได้
ตัวเดียวคุ้มกว่า
มันคุ้มกว่า
ก็โอเคครับก็หนึ่งชั่วโมงนะก็สรุปว่าก็ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ ไม่มี
ครับแล้วพี่ พี่เคนตามมาด้วยอ่ะโหไปเล่นไม่เคนเลย
เออเดี๋ยวไปพร้อมกันก็ได้
กลับมาก็ได้เดี๋ยวไปส่งก็ได้โห
เดี๋ยวน้องเขาไปส่ง
เดี๋ยวไปส่งก็ได้
เออนี่คนแรก
เอ็มก็ยังอยู่
ใช่ เอ็มก็อยู่
ปิดปิดไมค์
ไม่เป็นไรครับ ต่อค่ายนะ
นะกลับไปกันนะเอ็มมันอยู่เอ็มมันเหงานะ นะเอ็มมันเหงาเล่นรอบก่อนแล้วไปนานไม่ดึกรอบมันมืด
ซ้ำมากเลย ใครจะร้องไห้
รอบหมดแรงรอบหมดแรงรอบหมดแรง